ครั้งนี้เทศบาลนครนนทบุรีจัดพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งมอบหมายให้สถานศึกษาคัดเลือกเด็กนักเรียนที่ศึกษาในสถานศึกษาในเขตพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 27 แห่ง แห่งละ 30 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงิน 810,000 บาท และมหาวิทยาลัยในเขตเทศบาล 1 แห่ง 25 ทุน ทุนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 50,000 บาท รวมจำนวนทุนทั้งสิ้น 835 ทุน เป็นเงินจำนวน 860,000 บาท โดยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพร้อมกล่าวว่ากองทุนนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนการศึกษาในการช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่กำลังศึกษาในสถานศึกษาในเขตเทศบาลนครนนทบุรีให้ได้รับโอกาสที่ดีขึ้นที่เป็นอนาคตของชาติ
ใจมากครับที่ผมได้โอกาสมารับทุนครับ
หนูจะนำทุนนี้ไปใช้ในเรื่องการศึกษาให้ดีที่สุดค่ะ
กองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเทศบาลนครนนทบุรีเป็นกองทุนที่เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2553 ซึ่งในเขตเทศบาลนครนนทบุรีมีจำนวนผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จำนวนกว่า 95,000 คน แต่มีผู้สูงอายุขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพเพียง 41,599 คน โดยกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพจากรัฐบาลได้รวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลให้มีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครนนทบุรี